นี่ครับ อาหารในค่ำคืนนี้อยู่ที่บ้านงานนะครับ ตรงนี้มีขนมจีนและที่อื่นมีข้าวนะครับ สำหรับเราจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจาก
ขนมจีน
ครับผม
มันคืออาหารประจำ
มีเวทีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
คืนนี้นะฮะคืนนี้นะ
<laughs> ต้องบอกว่าต้อนรับดีมากนะครับแต่ให้เราสามารถให้เราไปจอดรถขวางหน้ารถเบนซ์ได้ จอดเลยครูจอดเลย
เราสวัสดิการสวัสดิการ
สุดยอด เมื่อกี้ก็ไปพี่เขาพาไปทักทายเจ้าภาพมาเรียบร้อยครับผมเจ้าภาพน่ารักมากครับผมเป็นกันเองมากๆกัลยาณมิตรสุดๆที่นี่ รู้สึกดีจัง ขออีกครับ ขออีก ขอบคุณครับ อันนี้เป็นน้ำยาผสมนะครับ ตักเองครับผม หวานได้เลยกินหวาน หวานได้เลยกิน
ได้แกงเขียวหวานผัดผักแล้วก็ลาบ
แล้วหวานอย่าบังหวานอย่าบัง <laughs> หยอก ได้เลยกินครับ
เหมือนกันค่ะยี่ห้อ
ว้าว ส่วนเวทีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้ครับผม เจ้าภาพกำลังรับแขกอยู่วันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับเขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์อาหารสไตล์อีสาน อ่าก็ทานได้เลยตามสบายนะครับ มีน้ำเหลืองๆด้วยนะ ฝั่งนี้จะเป็นผัดผักแล้วก็พวกพวกแกงอะไรต่างๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลาบ ลาบ แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ต่อคิวอะไรครับ น้ำเหรออ๋อ อันนี้ต่อคิวน้ำ น้ำน่ากินจัง ไอเบียร์ <laughs> อย่ายิ้มแบบนั้นเดี๋ยวเขารู้ <laughs> น้องดีมได้อะไรกินครับ
แตงโมแล้วก็จะมีขนมจีน
อ๋อแตงโม อันนี้ไม่ใช่ขนมเธอนะหนูดีอย่านะไม่ใช่ขนมเธอนะ อันนี้ขนมฉัน <laughs> เฮ้ยมีมะม่วงด้วย อันนี้มะม่วงปลอม อันนี้มะเหลือง <laughs> โอ้กินทั้งขนมจีนกินทั้งข้าวเหนียวเลยว่ะ สุดยอดอ่ะลุยเอามันทุกอย่างเลยคึกคักน่าดูครับผม สุดยอดเขาบอกว่าเป็นบ่อนไก่อ๋อนี่ไงเมื่อกี้เขาชี้มาว่าเข้ามาในบ่อนไก่เลยนี่ไงนี่ไงนี่ ตรงนี้เป็นที่ตีไก่นี่หว่า <laughs> เออว่าครูบอกว่าที่สภาพเหมือนเหมือนบ่อนเลยบ่อนไก่เลยตรงนี้ อ๋อ ยอมได้ไงวะ เดี๋ยวลองชิมขนมจีนจันทบุรีดูว่าเป็นไงนะ ได้อร่อยรสชาติดี